นี่ชุดอยู่บ้านคุณเหรอครับ น่ารักจัง
ผมไม่คิดว่าจะมีคนมาที่บ้านนะครับ
แล้วเวลาผมมาหา ดีใจไหมล่ะครับ
เฉยๆนะครับ ปกติก็มีคนมาหาผมประจำ
นี่คุณกำลังพูดยั่วอารมณ์ผมอยู่ใช่ไหม
เปล่า ความจริงทั้งนั้น
ผมจีบคุณจะเดือนนึงแล้วนะ ทำไมยังไม่ยอมใจอ่อนกับผมอีกอะ
จะยอมแพ้แล้วเหรอ?
ผมไม่ยอมแพ้คนง่ายๆหรอก ยิ่งคุณทำแบบเนี้ย ผมยิ่งอยากรู้จักคุณมากขึ้นรู้ไหม